สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมนะครับผมคู่หูเพลิงพินาศนะครับทุกคนก็ จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่น่ารักนะครับผมทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนมีอะไรไปดูกันครับผม สำหรับวันนี้นะทุกคนก็มีกิจกรรมนะครับผม อะไรอ่ะ เอ้ย อันไหน อ่ะมันไม่มีขึ้นเหรออ๋อนี่ไงโอ้ยตายแล้วนะครับผมก็นี่ครับผมเป็นคู่หูเพลิงพินาศนะครับทุกคนก็ จะเป็นชุดใหม่นะครับผมเปลวเพลิงนิรันดร์กับแพ็คประกายเพลิงอมตะนะครับผมกิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับผมถึง 14 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับทุกคน ครั้งแรกนะครับผมลดทันที 33% นะครับทุกคนสามารถใช้โทเค็นสากลได้ด้วยนะครับไปเข้าไปดู ก็จะมาในรูปแบบของกาชารังผึ้งนั่นเองนะครับทุกคนนี่ ชุดเพลิงคู่หูเพลิงพินาศนะครับทุกคน เฮ้ยเสื้อพี่ว่าเสื้อมันก็เท่อยู่นะทุกคน เสื้อมันก็เท่อยู่นะเอาจริง โอเคนะครับผมครั้งแรกนะครับผมลด 33% นะครับทุกคน สามารถใช้โทเค็นสากลได้นะครับผมชุดเปลวเพลิงนิรันดร์นี้จะ259โทเค็นนะครับ ส่วน แพ็คประกายเพลิงอมตะนะครับผม229โทเค็นครับ ไอซอนะครับผม ไอซอจะเป็น99โทเค็นนะครับคาตานะ99โทเค็นเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ Hyper Book อ๋ออันนี้มันจะมาเป็นอ๋อนี้เป็น Hyper Book เหรอ <coughs> มีท่าทางด้วย อันนี้จะเป็นท่าอะไรอ่ะ Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ 12 บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อุ้ยเอาเรื่องอ่ะทุกคนนี่นะอันนี้เป็น AC 80เหรอ มันน่าจะมาขายแยกหรือเปล่านะครับผมสำหรับไอ้พวกนี้นะครับทุกคน ตามนั้นนะทุกคนพี่ว่ามันจะขายแยกนะครับผมจะว่า อันนี้มันไม่ขายแยกนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นสกายบอร์ดนะครับทุกคนเอ้ยเท่ว่ะทุกคน อันนี้กระเป๋านะครับทุกคน กระเป๋า ค่อนข้างเท่อยู่นะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้พี่มี 2,363 เพชรนะครับทุกคนมาดูกันว่าพี่จะ มีเพชรพอที่จะแลกไอมีจะพอหรือเปล่านะครับทุกคน ไปเดี๋ยวจัดเลยครับผมครั้งแรกนะครับ 33% เนาะ ลด 33% นะครับผม มาดูกันว่าจะได้100โทเค็นไหมรอบที่แล้วพี่ได้100โทเค็นไง อันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้จะเป็นบัตรนะครับทุกคน ได้3อันโอ้ย ไปครับ ตึม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเฮ้ยได้อะไรอีกอะทุกคน ขอได้กล่อง โอเค เราก็จัดเลยครับผม259โทเค็นนะครับผม จะพอหรือเปล่า <coughs> รอบนี้ได้มา20นะครับผม เดี๋ยวเอาลด 33% ไปก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมสำหรับอันนี้นะ 2,000 กว่าเพชรอะทุกคน มาลุ้นกันนะผมว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ได้มาอีก16โทเค็นนะครับทุกคน ซึบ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 23โทเค็นรอบนี้นะครับผม ได้มา110โทเค็นแล้วครับทุกคนน่าจะพออยู่มั้งพี่ว่า น้องๆหมดกันกี่เพชรนะผมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน รอบนี้ได้มา20นะครับทุกคน18โทเค็นครับ โอ้โหมันออกแต่2อ่ะทุกคน ออกหนึ่งออกหนึ่ง ได้อะไรครับทุกคน เฮ้ยได้กระเป๋า เฮ้ย โอเค ไปกันต่อครับผม259โทเค็นครับ19โทเค็นอึ๊บซึบ17โทเค็น ตอนนี้เหลือ59โทเค็นนะครับผมไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับต้องพอดิ จังหวะนี้ต้องพอแล้วปะ19โทเค็นครับผม อุ้ยได้บอร์ดได้บอร์ดแล้ว นี่ครับผมได้บอร์ดนะครับทุกคนนี่สกายบอร์ด235โทเค็นครับผม259โทเค็น ออกมา100โทเค็นออกไหม100โทเค็นออกไหม ไม่ออกนะครับผม252โทเค็นแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เหลืออีกประมาณ7โทเค็นนะครับผมปะ จัดเลยครับ ได้อันนี้ โอเคครบแล้ว อันนี้เอาไว้นะครับทุกคน มาแต่แรกเลยแล้วกันนะครับทุกคน มา แรกเลย โอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนเป็นแพ็ค เปลวเพลิงนิรันดร์นะครับทุกคนชุดผู้ชายนะครับ โคตรเท่นะครับทุกคนนี่ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับทุกคน นี่ แอคเลย นี้ ป่ะ เดี๋ยวลองไปใส่ดูแล้วกันนะครับทุกคนว่ามัน มายังไงนะครับผมได้ไหน จริงๆมันเป็น Hyper Book นะครับทุกคน ก็เอามาขายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบางทีเรา <coughs> ไม่เอาชุดใดชุดหนึ่งอะไรเงี้ยเราเลือกได้นะครับทุกคนว่ายังไงนะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่ดูแล้วกันนะครับทุกคน เอ้ยชุดมันเท่นะเนี่ยเอาจริงๆ คือมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย นะครับนี่เป็นไง พี่หมดไปกี่เพชรนะครับผมนะตอนนี้เหลืออยู่393เพชรนะครับทุกคน 1,970 เพชรนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับทุกคนคิดว่ามันเท่ไหมครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน